ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะคะ ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน 15% ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ 14,400 ถึง 14,800 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 13,500 ถึง 14,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า 10,000 ถึง 1,300 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานี 11,200 ถึง 11,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ 12,700 ถึง 13,500 บาทต่อตันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่เป็นราคาประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นะ ถ้ามีราคาวันพรุ่งนี้อัปเดตมาแอดมินแจ้งให้ทราบยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวราคาจังหวัดของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ